พริกน้ำปลา tanny ชอบใส่ กระเทียม หัวหอม แค่เนี้ย แล้วก็พริกเขียว อร่อยเลย บางร้านเขาก็สิใส่แต่บักพริกเนาะ อืม บ่ได้กินโดน ข้าวผัดเนี่ย เขาก็เอิ้นข้าวผัดรถไฟเนาะ อยากหูมา ใส่หมู ใส่คะน้า ใส่มะเขือเทศ เมนูง่ายๆ แนะนำให้เอาข้าวเย็นนะคะ มาผัด ข้าวเย็นก็คือข้าวค้างคืนอะ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วเอามาผัด มันถึงแห้งแล้วมันถึงเป็นแบบเป็นเม็ดอะ อืม น่าสดไปนะ <laughs> ใส่บกพริกใส่ อืมครับ พริกน้ำปลาคืออร่อยมาก ใส่แต่น้ำปลากับบักนาว ผงชูรส อร่อยเลย มาคำสุดท้าย หาดพริกลงไป